เปามาทำอะไร
มาเด็ดหมากกระถิน
ใช่ต้นอะไรเนี่ย
ต้นหมากกระถินเนี่ยเอาแต่ใบ
เออ เอาแต่ใบใช่ไหม
ใช่
ได้กี่ใบแล้วเนี่ย
เอาไปถึงต้นเลย
เดี๋ยวเอาไปทั้งต้นเลยไป ใครให้มาเอาแม่ให้มาเอาใช่ไหม
ใช่
ไหนดิ
ย่าน่ะย่าน่ะ
แม่ให้มาเอาใช่ไหม
ใช่ให้มาเอา
ไหนต้นหมากกระถินมีกี่ต้น
1 2 3 4 5
เออห้าต้น
วันนี้จะไปเก็บ5ต้น
ห้าต้นตรงไหน
นี่
<laughs> มีแต่ปลาเนี่ย ไหนหมากกระถินเป็นต้นยังไงดูสิ
แบบนี้
ยอดอ่อนมีไหม
มี
ดูสิ
นี่ ตรง
ไหนแบบไหนเอามาดูสิ
แบบนี้แบบนี้มันจะเป็นลูกหมากกระถิน
เออ
นี่ไง
ไหนโชว์มาเอามากล้องให้กล้องดูหน่อย
ที่จะเก็บไปกิน
เดี๋ยวไปกินที่บ้านใช่ไหม
ใช่
เออเอา
ย่าเคี้ยวเป็นก็ให้ย่ากิน
เออให้แม่กินไหม
ไม่ให้
เออ โอเคไหม
โอเค